มันมีเอ็นเอ็กโหมดกับ
ยังยิงชุบ ชุบ
อ่ากับไอ้เนี่ย
ชุบ โอเคครับ
ก็คือง่ายๆพูดมายัดได้เลย
ฝั่งนู้นโอเคครับ
ใช่แต่ว่าพอดีว่าน่าจะไม่เสียเพราะว่าเห็นแล้วล่ะเห็นจากความช็อตของไม่แล้ว
ไม่
เฮ้ย
ไม่ไม่ก็สายอะตอนเนี้ย
เฮ้ยเกมแล้ว ลูกที่หนึ่งยับ
เปลี่ยนรูไม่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 มีรูเดียว
โชเบโชเบฟีนิกวิงเจอกับไววิสไทเกอร์
แต่วันนี้เรายังไม่เห็นเต่าขนองนะครับผม
ใช่ไหมเขาชื่อวิสไทเกอร์ใช่ไหม
ไม่ได้ลองเล่นเลยใครจะเอามา
ยังไม่เห็นคนเต่า
ready ครับ
เล่นวะ
ยังไม่เห็นคน เต่าดำ
three two one go shoot
ยังไม่เห็นเต่าดำเลย
อ้าวเฮ้ยฟาไปก่อนแล้วจังนี้ ยังยังไม่กดกดอะไรกรรมการหรือเปล่าครับ กดอะไรกรรมการหรือเปล่าเตือนกันได้นะ พร้อมนะครับ ready ครับ three two one go shoot ครับ
หัวมีกลัวหลุด
เอาละผมเหลือไว้แล้วฟีนิกซ์เอ็กซ์ได้เข้าไปไต่ออกไปเรื่อยๆตลอดเลยครับวิไทเกอร์ครับถอนการโจมตีของฟีนิกซ์วิงกลับมาแต่ยังก่อนครับตอนนี้ฟีนิกซ์วิงโจมตีรัวๆครับตอนนี้ยังไงครับผมเอาละครับฟีนิกซ์วิงเราจะเอ็นเอียงแล้วไม่ไหวมันโยนอะไรครับไปครับเนี่ยวิไทเกอร์ได้คะแนนนี้ไปครับผมเป็นหนึ่งคะแนนด้วยฟีนิกซ์ครับ คู่ที่สองครับโชเบโชเบครับฟีนิกซ์วิงครับเจอตัวของอ่า วิสเตอร์โรโต พร้อมเลยครับ
ค่อนข้างเป็นไปได้ว่า
ready ครับ
ไปไป
three two one go shoot ไปเลย โอเคอากาศครับของใหม่
ลองขยับอ่าดูได้ได้ เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มารบูรพา
ตูดเสียตูดเสีย
น่าจะ
ก็จะอยู่แถวแถวเนี้ย
ก็บอกแล้วว่าตูดเสีย
ตอนนี้ไม่มั่น
ลองแล้ว
นี่ไง
ไม่มั่นใจว่า
คู่ที่สองครับที่สองครับเรดี้
สิบเอ็ดคู่สิบเอ็ดเออไปรีบๆไป
เซโต
ไม่เหล็กไม่หลุดเห็นไหมเหล็กไม่เป็นไรแสดงว่าก้นตรงเนี้ยเสียไอ้ก้นตรงเนี้ย
ready ครับ
อาจจะอาจจะอาจจะหลุด
three two one go สู้ครับฟีนิกซ์ครับพี่สองอีกครั้งนึงครับแล้วยังไงต่อไปว่าคุณคุณกันรุนแรงจริงๆครับ
จาก
เฮ้ยโทรโข่งมันแพงไหม
ผมเมื่อกี้นี้ครับ
โทรโข่งมันแพงไหมซื้อสักอันนึง
แล้วยังไงครับผมตอนนี้ครับ
มีทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
ยังคงปะทะกันอยู่ต่อไปครับฟีนิกซ์วิงและตัวของวิสารัตครับ
ทำทุกอย่าง
เลยตอนมาแล้ว
ตอนนี้
ที่นี่เหรอ มีออฟฟิศเมียอะไรข้างล่างอ่ะ
ยังไงครับตอนนี้
ไม่อยากติดมาเลยไอ้ J J B L อ่ะ
แล้วโจมตีไปรัวๆตอนนี้ตอนตัวของฟีนิกซ์วิงครับแล้วตอนนี้ยังไงครับ
ปาร์ตี้บล็อกออนข้าง
ฟีนิกซ์วิงกันได้อย่างนี้ครับไอ้อันตรายครับวิสารัตเข้าไปครับเพื่อ
โอ้ไม่ดัง
มี
ไขควงจบครับตอนนี้ยังไงครับผมแล้วก็เรียบร้อยครับวิสารัตได้คะแนนเป็นหนึ่งคะแนนเออเป็นฟีนิกซ์ครับหนึ่งคะแนนครับ
ไหม
คะแนนอยู่ที่ทีมเขาครับตอนนี้
อะไรนะ อ๋อ ยังไม่ได้แปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะให้
โชเบโชบิก โคเบลดากูนครับตัวของ ฟีนิกซ์เอ้ยวิสารัตฟีนิกซ์รถ
ฟินิกล็อตฟินิกล็อต
ready เลยครับ three two one go shoot ครับ
เมื่อกี้ก็เล่น
ลงไปแล้วครับผมโคเบลดากูนจะตามสร้างตำนานใหม่ได้หรือไม่ครับยังไงครับแล้วโฟร์ไปเลยครับโคเบลดากูนนะคะแนนนี้ไปครับผมสองคะแนนทุกโฟร์ฟินิกซ์ครับ
โอเค
ไดโนเสาร์ใครวะ
คู่ต่อไป
ไม่รู้นี่ของนี่
เบนซ์กับแบร์เบฟสนามบี
จัด deck ใหม่ได้นะครับผมสลับตำแหน่งได้ครับ
แบเบฟเดี๋ยวแบเบฟ
กลับมาที่เบตัวที่หนึ่งครับ คะแนนตอนนี้อยู่ที่สามต่อหนึ่งครับ
ไม่บอก
โชเบโชเบครับวิสารัตครับเจอกับตัวของวิสไซเกอร์ครับผม
อุ้ยต่อไปเจอกัน
ถ้าพร้อมเลยครับ ready ครับ three two one go shoot ครับ ลงครับเมื่อกี้ลงครับ
คู่ต่อไปยันมาไอคิวเตรียมตัว
ลงไปยัง
ยันมาไอคิวเตรียมตัว
น้อง น้องชินนะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับในคะแนน หกต่อหนึ่งครับผม
น้องจินชนะโอเค
ครับผม
คู่ต่อไปยันมาไอคิว
พี่อันมากกับน้องไอคิวกับคุณไอคิวครับ
ต้องรอรอบบ่ายโมง
โอ้โห บอกว่าอยากเจอกันก็ได้เจอกัน
แล้วก็ คุณทัศน์กับน้องจิเตรียมตัวนะครับทัศน์กับน้องจิ
เป่าเลือกฝั่งไหมเลือกฝั่งไหม
ฟังหรือเปล่าไหมครับ
ทัศน์กับน้องจิเตรียมตัว
ไป
เอาละโอเคได้อยู่
ฮัลโหล
ไอเบียนหน้าไทย
แล้วก็เดี๋ยวน้องทีก็ใกล้ละ
เปล่าถ่ายให้เปล่า
ทีใกล้ละ ใช่ครับเจอน้องตีครับผม
จัดได้กันที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากซ้ายไปขวาจากเบย์ตัวแรกอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผม
ถ่ายให้พี่ก่อน
มีการให้กำลังใจเล็กน้อยปานกลาง
โอ้โห
โชเบโชเบเรียบร้อยครับเป็นฟีนิกวิงครับเจอกับตัวของดันบลัสต้านะครับผม พร้อมแล้ว ready set กับ three two one go shoot ครับลงสนามไปเรียบร้อยแล้วเอ็กซ์ตีแล้วเอ็กซ์ตีลงสนามไปโอ้โหน่าเสียดายครับฟีนิกวิงได้ครับฟีนิกวิงออกทีหลังครับ ของใครครับผมโอเคครับ นำไปก่อนครับสามคะแนนด้วยเอ็กซ์ตีฟีนิกเลยครับ
เฮ้ย มาถึงก็นำสามแล้วโดนนาวีอ่ะ
มาถึง คู่ที่สองครับโชเบโชเบเรียบร้อยฟีนิกวิงเจอกับตัวของวิสะ
โอ้โหเก็บของรอเลย
ครับ
เอามาให้เหรอ
Ready เลยครับ three two one go shoot ครับดูกันดีกว่าครับว่าพี่ยันมาจะมาเอาคะแนนนี้กลับมาได้หรือไม่นะแล้วก็ยังไงครับผมเอ็กซ์ตีมได้จะโกงวิสาเข้าไปตอนนี้โอ้โหจังจังหน้าเลยครับตอนนี้ยังไงครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเอ็กซ์ตีมได้ยังไงเอ็กซ์ตีมได้โอ้โหจะไม่โดนครับตอนนี้หลบได้ครับผมวิสาแพรรี่โอ้โหอันนี้จังจังครับ
ไม่โดนด้วย ไม่แน่ไม่แน่เราดูคลิปสุดท้าย
ตัวของวิสาจะ
ต้องดูคลิปสุดท้าย
กันตอนทีครั้งนี้ได้ครับผมแล้ววิสาจะปิดคะแนนนี้ได้ไหมผมต้องรอดูกันนะครับผม
เก็บของแล้ว
เอาเลยครับผม ไม่ไหวแล้วฟีนิกวิงครับหมดแรงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วเรียบฟีนิกวิงได้ไปครับผมเอ้ยวิสาล็อตวิสาล็อต
เบิร์ดป่ะเบิร์ดป่ะเบิร์ดป่ะเบิร์ดนะ เรารีบอ่ะ เออป่ะ
คู่ต่อไป
สี่ศูนย์ครับ
ทัดกับน้องจิสนาม A
กับน้องจีครับ
ไปหนึ่งหนึ่งขอขอทีละอันนี้ อันนี้ ไอ คิว
ไอคิวครับไอคิวได้ไปสี่ศูนย์
อ่าไม่ต้องใช้แต้มแล้วพี่ไม่ใช้แต้ม
โอเคได้ครับ
ตอนนี้ เบน
เลือกฝั่งไหมครับ
เขาตีกี่คนครับ
วันนี้สี่สิบสี่สิบจ้ะ
นี่ใช้ป่ะ
ต่อไปสนามบี น้องทีเจอกับราชันทักษิณ
โชเบโชบิ
เคกับบุ๊กเตรียมตัวนะครับเคกับบุ๊ก
ฟีนิกวิงเจอกับฟีนิกวิง
เคกับบุ๊กนะครับเตรียมตัวครับ
Ready set three two one go shoot ลงสนามไปเรียบร้อยแล้วฟีนิกวิงแล้วยังไงครับออกตอนนี้ไม่ดีแล้วโอมโอมโอมไปเรียบร้อยแล้วยังไงครับผมโจมตีต่อไปครับ และโจมตีต่อไปอย่างรุนแรงและน่ากลัวครับผมตอนนี้น้องจียังไงครับจะเอาคืนได้หรือไม่ครับต้องรอดูต่อไปฟีนิกวิงโจมตีต่อไปเรื่อยๆครับแล้วน้องจีเริ่มเอียงแล้วยังไงต่อโอ้โหแล้วโจมตีต่อไปแล้วอย่างนี้แล้วไงต่อโอ้โหแล้วน้องจีได้คะแนนนี้ไปครับผมโอเคครับผม
โอ้ย เปิดอย่างสวยงามครับ แล้วก็เปลี่ยนที่ชุดครับ
วินเป็นหนึ่งคะแนนครับ
มีหมุนซ้ายตัวเดียว
คนที่สองครับ
ตอนนี้ครับลำบากนะครับต้องเปลี่ยนที่ชุดนะครับผม
โช เบโชเบครับโต๊ะของ
ตอนแข่งก็ใส่ชูดแม่ง
ดันบัตเตอร์ครับโอ้
บุ๊กอันไม่มาเหรอ
วิสาระครับผมอยู่อีกทั้งคู่ครับพร้อมแล้วครับ Ready ครับ three two one go shoot
นับครับนับนับครับ
ลงลงครับลงครับ
ลงต้องนับครับ
ลงนะครับ กันบัตเตอร์ป่ะ
แต่กลายเป็นดีกลายเป็นดีเห็นไหม
กลายเป็น
กลายเป็นดี
เฉย
กัน
กลาย
เลย
บัตเตอร์วิ่งออกเองสามคะแนนด้วยครับ
เป็นดี เอาไหมล่ะโมฆะไหมล่ะ
แรง
โมฆะไหมล่ะ
ถ้าเมื่อกี้แม่งโดนนะจบเลยอ่ะ
เห็นไหม
โชเบ้ครับครับ
ชุดเบากลายเป็นดี
เขาบอกดากูลครับเจอกับตัวของพิศารัตครับ
ดวงดวงมา
ดวงก็ยังแข็งแกร่ง
ไปนี่เลยครับ three two one go ช่วยครับ และน้องจีได้ไปครับสองคะแนนครับผม ตีขึ้นมาเสมอกันครับผมเป็นสามเท่าครับ
ยังยัง
กลับมาที่แบตตัวนี้ใหม่ครับสับตำแหน่งได้หมดเลยครับผม
มาเล่นมุมขวาตลอดเจอลูกซ้ายแบบแบบเพี้ยนๆเล่นไม่ออก
โชเบโชเบครับพิศารัตครับเจอฟินิกวิงครับ พร้อมแล้ว ready ครับ three two one go ช่วยครับเอ็กซ์ตรีมได้มาไปรุนแรงมากๆครับตรงนี้ตอนนี้ครับยังไงครับเอ็กซ์ตรีมโอ้โหแล้วเอ็กซ์ตรีมไปครับไปได้ครับเนี่ยโอ้โหของน้องจีครับผม
สินรีบนะครับสิน
ได้ไปครับผม น้องจีผ่านเข้ารอบครับ
อ่าแป๊บนึงนะ
ใช่ครับ
อันนี้